มันเสียอะไรนะท่านอาจารย์ คือยามเวลาไปเลย ยามสายนี่ก็เรียกว่ายามเงารถก้อนหรือยามทรพีข้าพอ ข้าทรพาตามหลักของโหราจารย์ก็เรียกว่ายามนี้ยามโลกาวินาศ ผู้ถือกำเนิดในยามนี้จะไม่มีความเจริญในชีวิต การสร้างสิ่งมงคลในเวลานี้ก็เรียกว่าไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นสิ่งที่ร้ายเลยท่านอาจารย์ ไม่ถึงกับร้ายครับอาจารย์ คือประเทศชาติประชาชนในนครเวียงทองไม่เสียหายแต่ประการใด แต่เหตุการณ์นี้มันจะส่งผลสำหรับบุคคลชั้นสูง บุคคลชั้นสูงนี่ท่านหมายถึงว่า ก็อภัยโทษพระเจ้าค่ะ ท่านพูดไปเถอะ ท่านไม่ต้องเกรงใจ พูดไปตามความรู้ของท่าน มันจะเป็นผลเสียต่อองค์ราชาราชินี นักสนมเอกคือพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ถือกำเนิดวันพฤหัสพระเจ้าค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัส เพราะมันเป็นกาลกิณีกับวันเสาร์พระเจ้าค่ะ โอ้ ถ้าวันอื่น วันอื่นจะไม่มีผลดีผลเสียแต่ประการใด เราเกิดวันอาทิตย์มีอะไรไหมท่านอาจารย์ จะไม่มีผลดีผลเสียประการใดพระเจ้าค่ะ สะอาดมณีจะเกิดวันพฤหัสไปใหญ่เลย ทูลกระหม่อมที่เคารพ ผมฉันเกิดวันพฤหัสเจ้าค่ะ คอยดูนันทาแหละเกิดวันเสาร์ค่ะตรงกับวันที่เกิดเหตุการณ์เปรียบๆเลย ท่านอาจารย์ก็มีเพียงแต่ว่าสะอาดมณีองค์ราชินีเขาถือกำเนิดมาวันพฤหัสจะมีอะไรไหม หม่อมฉันไม่ได้กลัวอะไรหรอกพระเจ้าค่ะคนเราชีวิตมนุษย์มันหลีกเลี่ยงความตายกันไม่พ้น พระแม่เจ้าไม่ถึงกับเช่นนั้นหรอกพระเจ้าค่ะแต่ข้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลแนะนำว่าในเวลานี้พระแม่เจ้าไม่ควรจะพำนักหรือว่าอยู่ในนคร เรามีการไปบวงสรวงสังเวยเคราะห์เสีย ไปบำเพ็ญศีลภาวนาธรรมจะสัก2 เดือนงดเว้นของมีเลือดมีข้าวอย่าเสด็จเข้ามาสู่นครเป็นอันขาดแล้วพระแม่เจ้าจะปลอดภัยพระเจ้าค่ะนี่เป็นดังคำทำนายทายทัก เราก็มอบข้อเอาชีวิตนี้เป็น ตะไหว้ต่อพระองค์ นี่นะศาสตร์มณี2 เดือนเท่านั้นเองจะไปบำเพ็ญศีลภาวนาธรรมท่านหลวงอาจารย์ก็ได้ขอแนะนำแล้ว นะ ทูลกระหม่อมที่เคารพฉันมีความห่วงใยอย่างเดียวคือลูก แต่ริยาลูกเรานะเธอก็ยังเป็นเด็ก หากของฉันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ขอได้อยู่ใกล้ๆลูก ทีค่ะไปรามานี่2 เดือนนี่ค่ะ มันไม่เสียหายอะไรอย่างนี้ที 2 เดือนเท่านั้นเองเอาเดี๋ยวฉันขอร้อง เมื่อเป็นพระประสงค์ของทูลกระหม่อมของฉันทูลลา จะได้นำข่าวไปแจ้งให้ลูกได้รับทราบเดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอนี่ต่อยตุนันทาภูลบำเหน็จรางวัลในท่านอาจารย์ด้วยนะ พระองค์ทั้งสองเสด็จนี่ค่ะขอให้พระพี่นางกลับมาเป็นหญิงมงคลพระพี่นาง2 เดือนเท่านั้นเอง ใจมากนะ นี่ตาโอนสำเร็จสำเร็จสำเร็จเดี๋ยวแล้ว ขอบใจที่ให้ความร่วมมือ ต่อไปนี้แกเพียง2 เดือนแล้วหนักสนมเอกสร้อยสุนันทาจะไม่มีเนี่ยจะเป็นองค์ราณีกับเขาสักที สร้อยสุนันทา การทำนายทายทักครั้งนี้เราในพิษอย่างหญิงเสียจรรยาบรรณมันหญิงใหญ่84 ปีของอายุสร้างความดี คำพูดเพียงประโยคสองประโยคมาทำให้เสียหมด แม่เอ้ย500 ตำลึงทองนี่ยังไม่คุ้มหล่าเว้ย แต่อ้อนนี่รับราชการมากี่สิบปีได้ไหมอ่ะ งอก้าวพระไตรปิดเพราะมาลงเจือมิตร เราหรือไม่ได้คิดว่าเขาจะทรยศ แล้วทวงสลดพระแม่เจ้า หรือเธอมีแต่เจ้าทวงสี ด้วยคำทำนาย ก็ต้องพลัดพรากจากธานีแล้วตรงปีตีปรางปราสาท ก็ของราชธิดานา ก็ขององค์พระราชธิดานา นี่แหละครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพ คำบังเพยก็ได้กล่าวกันเอาไว้แล้ว คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถมันไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนโดยเฉพาะจิตใจคนที่มีกิเลสตัณหา สร้อยสุนันทาก็ต้องการจะได้ตำแหน่งอันใหญ่โต ท่านโหราจารย์ก็ต้องการจะได้สินจ้างรางวัลผลปรากฏมันเป็นเช่นนี้ ณ ที่พระตำหนัก องค์หญิงสาริยาพระธิดาของพระแม่เจ้า พระหัตถ์มณีทุกวันก็จะทรงพระเกษมสำราญอยู่ด้วยเหล่าองครักษ์ ซึ่งได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดูแลและถวายความปลอดภัย นายทองนายแก้วและนายเดียกก็ปฏิบัติภาระหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมาย วันนี้ในขณะที่เจ้าหญิงสาริยา ได้มีความสุข ทรงพระเกษมสำราญอยู่นั้น พระราชมารดาเสด็จมาถึงตำหนักด้วยน้ำพระเนตร ที่ไหลอาบแก้ม ถวายบังคมเพคะเด็จแม่ สวัสดีเจ้าสาริยาลูกแม่ เสด็จแม่กันแสงนะจ๊ะแม่ร้องไห้จ้ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะเด็จแม่ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังจ้ะ หรือมองเสด็จแม่ร้องไห้ ตอนนี้แม่นี่บอกว่าหนูมีสบายใจ มองเสด็จแม่ร้องไห้ลูกก็มีสบายใจ เกิดทุกข์ใดพระแม่เจ้าดูแม่หนูสาวทวงปี ทุกครั้งเสด็จมาน่ายินดีแต่วันนี้ดูมองมน ตัวลูกจนปัญญา เกิดอะไรขึ้นเสด็จแม่ ทุกครั้งเสด็จแม่มาด้วยรอยยิ้มแต่วันนี้มีคราบน้ำตามาฝากหนูแต่ยาม ใครทำเสด็จแม่ของลูกเหรอจ๊ะ ไม่มีใครทำแม่หรอกโชคชะตาของแม่เองนั่นแหละ สริยาจะเอาอะไรที่รังยั่งยืนกับชีวิตมนุษย์ลูก ท้องฟ้าก็ยังหลั่งน้ำตาเป็นเมฆเป็นฝนใช่ไหมก็แม่เป็นคนนี่ แม่หัวเราะได้แม่สุขได้แม่ก็ทุกข์ได้คุณลูก แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรล่ะจ๊ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ที่เกิดฟ้าผ่าในพระมหาราชวังและตำหนักหลังใหญ่ได้พังลงไป เสด็จพ่อได้รับสั่งให้ท่านโหราจารย์มาทำนายทายเหตุการณ์นั้น เพราะพี่น้องประชาชนก็มีความวิตกกัน ผลสุดท้ายมันไม่มีอะไรเสียหายนอกจากแม่ผู้เกิดวันพฤหัส แม่จะมีเคราะห์ เสด็จแม่นี่เหรอจ๊ะใช่เลยลูกไม่ต้องจากเธอไปอยู่ในป่าดงพงไพรตั้ง2 เดือน กราบถวายบังคมม่อมแม่ตามานี่ด้วยความเคารพอันสูงสุดไปเลย สวัสดีนะทองก็เจ้าค่ะ นี่ไม่ถึงว่าม่อมแม่จะต้องจากพวกเราก็ม่อมไปอยู่ป่าอยู่ดง2 เดือนใช่แล้วล่ะ ม่อมแม่จะไปประทับที่ไหนไม่ทราบเลยก็ยังไม่รู้ที่ไป2 เดือนนี้เป็นคำกราบทูลของท่านโหราศาสตร์โหราศาสตร์แม่นะ โอ้ยบางท้องเลยก็พูดกันถึงลูกลังสาดนะลูก จำปาดาก็โล20อยู่แล้ว ลูกลังสาดอย่างน้อยก็โล60ขึ้นแล้วแล้วขึ้นแล้ว มึงต้องพยายามไปคิดนี่ม่อแม่มาวันนี้ด้วยนำพระเนตรที่อาบแก้ม แต่นี่ไอเดียกันไม่รู้เรื่องนั่นปะพวกมึง มันไม่รู้ยามดียามทุกข์ยามทุกข์ มึงงั้นมาใจจองเบอร์จ้องกันไปเบอร์3เลย มันเกี่ยวอะไรกับครู อารมณ์ผัวกันแล้วพูดกันดูเรื่อง นี่บอกว่าเอาอันโอราชากาทูในไปบำเพ็ญสิ่งภาวนาธรรมไอเรียกว่าลูกรัก มันไม่รู้เรื่องเลย ไม่นานมันไม่เจอลูกมิ้นมาอมหรือว่าลูกอมเนี่ย ต้องบาตอกลูก อมอยู่กรอกแตกตอกแตกกูก็ต้องลูกอมแล้วบานไม่ตูกนอนในลูกต่อเลย เขาเรียกลูกอมมันกาดลูกอมมันกาดมัน มึงแหละ อย่าไปถือสากันนะผมนะ แต่คนเรานี่มันเลือกเกิดกันไม่ได้เนาะ แต่ทำกระใจม่อมแม่กันตอนนี้ เสด็จแม่จะต้องไปเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะวันนี้ลูกที่จะไปวันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะไหนๆก็ต้องไป ความจริงนะลูกเอ้ยสริยาชีวิตของแม่เนี่ยแม่ไม่ห่วงใยหรอก มันจะตายวันตายคืนคนเราเกิดมามันคู่จะตาย แต่สิ่งที่ความเป็นแม่ห่วงใยคือลูกรู้ไหม เธอยังเล็ก โบราณผู้กล่าวไว้แล้วลูกที่ไม่มีแม่นะลูกมันเหมือนแม่ที่ไม่มีพ่อ มันหาความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ได้ ลูกนกลูกกาไม่มีพ่อแม่คอยปกป้องอันตราย มันจะเสียเวลาเสียทุกเวลา สริยาลูกแม่ กูจะไปอยู่กับเด็กแม่ด้วยก็ไม่ได้ลูก แม่จะต้องไปแต่เพียงลำพังเท่านั้น แต่เธอต้องระวังนะลูกนะอยู่นคร ตัวคนเดียว เสด็จพ่ออาจจะมีภาระอยู่ในการแต่ดูแลพี่น้องประชาชน นะ ไพรุนันทานะก็เป็นแม่เลี้ยง แม่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคนไม่ดีหรอก แต่โบราณก็กล่าวว่าแม่เลี้ยงจะลูกเลี้ยงนี่นะคนนะแน่นอนเลย คำบังเพื่อก็กล่าวแล้วว่าลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงอย่างเกลี้ยงก็เหมือนน้ำนุ่นอันเกลี้ยงสุดแล้วบอกปนน้ำนุ่มน้ำจำปาดานะบอกปนน้ำนุ่มโอ้ยขนุนเนี่ยมันมีอยู่ตั้งสองแบบตัวบางทองเออ เรากินเราไปดู อยากให้มันปูดมั่งไงสอง มีสองแบบเพื่อไอ้น้องเนี่ยเอ้าขนุนปูดกับขนุนทองนั่นเอง ขนุนปูดนั้นยุ่มมันเหลวนี่แต่ว่ามันหวานเนาะกินมากติดคอเนาะ ขนุนทองอันยุ่มใหญ่สามยุ่ม2 บาท กินดีนะแต่บ่มีเงินซื้อ เอา เลือดอยากขนุนอ๋อ ตกใจกูอย่างไอ้น้องเมียคนแม่นแล้วแม่ผัว กูถ้าซื้อได้กูซื้อเลยมึงหน่อยเรียก คือเขาเรียกว่าถ้าว่าแต่เป็นอุบาทกับอุบาทตกอุบาทตกเลย ตกเลยว่าอย่างนี้ม่อแม่จะได้เด็ดวันนี้วันนี้จะแม่ ลูกของแม่แต่อย่าคิดอะไรมากลูกความดีเท่านั้นแหละจะช่วยเหลือมนุษย์ จ้าพระเจ้าค่ะ ฉันฝากกับที่ยังไม่ได้นะ ของก็มีหน้าที่ดูแลสุดๆแล้วพระเจ้าขอให้พ่อแม่สบายไป เมื่อแม่ได้ไปบำเพ็ญศีลภาวนาธรรมก็ขอให้ธรรมะได้คุ้มครองกับแม่เจ้าเถิด ถ้าพระพุทธเจ้าในท้องพร้อมแล้วที่จะสละชีวิตนี้เพื่อการปกป้องดูแลหากเกิดอะไรขึ้นมาแต่คงไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิดจริงๆกันแน่นอน ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกพระเจ้าแต่กล่าวกับผมก็กราบทูลในพระแม่เจ้าสบายไปคือคนเรามันไม่แน่นอนมันไม่แน่นอนไงมึงเลยในโลกนี้ความแน่นอนคือความที่ไม่แน่นอนสิ่งแน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน ก็จะ สิ่งแน่นอนเด็ดรุดแน่นอนเด็ดรุดสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็น้ำยางที่ใส่น้ำข้าแล้วนอนที่สุด โตกองมันน้ำยางใส่น้ำข้าแล้วนอนแม่ นี่พูดแต่กูไม่เข้าสาระเลยไม่เข้าสาระเลย นี่กระหม่อมนี่ชีวิตนี้นี่ถือว่าเป็นการอุทิศให้กับพระแม่เจ้าทราบนี้ขอบใจมากเลยขอบนะ มึงกินอะไรกับคนเราเราต้องเคารพคนที่เขามีความเมตตาต่อเราจริงความรักในโลกนี้มันแน่นอนที่ในกล่าวกระหม่อมเคยรักเคยแต่งงานกับเมีย แล้วเมียกูมึงไงเคยเขียนบอกคำว่ารัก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 แต่เด็กกูบอกรักมันถ้าถูกสักราว5 รถเทเลอร์ได้ บอกก้อยบอกแฟนบอกเมียกูสมัยที่เป็นเจ้าอยู่นั่นจีบ ตั้งแต่จีบชอบหัวตัดกางเกงกับตัดเสื้อออกประมาณเกือบ50,000จีบ เขียนจดหมายคำว่ารัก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 ลงไปไม่รู้สักเท่าไหร่ มึงกินเลยหนสุดท้ายก่อนที่ได้แต่งงานคำว่ารักคำเดียวกูเสีย1,700 เขียนรักคำเดียวรักคำเดียว เขียนน้อยเสีย1,700เขียนแต่ยางพันแต่ต้นยางหมดเลย มันตัดยางอยู่ต้นนู้นกูตัดยางต้นนี้ซึ่งมันเดินตัดช่วงทุกวันเขียนว่า รอหันอากาศก็รัก คำเดียวดันเจ้าชวนมา กองทุนก็ตีราคา1,700เลย แล้วคูดลงไปพื้นรักมาเกือบลมเลยนี่ยางกับกูคุณ ทีแรก นี่ความรักได้แล้วได้แต่งงานกันสมปรารถนา วันแต่งงานคนที่จะเรียนศาสตร์มอนมีการทำสัญญากันแล้วว่าอะไร ที่ไม่ชอบใจในตัวพี่ทองน้องพูดเลย พูดกับแฟนพูดกับแฟนถึงขนาดนั้นแล้วในทองพระเจ้าก็ มันก็บอกเม็ดว่าพี่ทองขาเมื่อแต่งงานกันแล้วสิ่งที่น้องข้อรองสิ่งสำคัญที่สุดพี่ทองจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ข้อรองอย่างเดียวน้องไม่จบ อย่าตดในผ้าผุยไม่มี ต้องคือตดในผ้าผุยเอาเวลานอนก็เจอผ้าผุยไม่นอนโอ้มนี่ อย่างนั้นเราอย่าตดตรงนั้นเนี่ย อันคือข้อตกลงข้อตกลง อยู่กันไปอยู่กันมาแกเดือนกว่ากูเป็นโรคเดียวมันนี่แหละ เป็นอะไรรัดดวงโบง แต่ความรักนี้มีความหมายได้พระแม่เจ้าเสด็จเลียบใจกว้างประมาณนครเจอกระหม่อมที่ป่วยรายผู้อุปการะพระแม่เจ้านำมารักษาจนกระทั่งว่าเกล้ากระหม่อมเลยเป็นปกติชีวิตนี้จะกู้กราบทูลถวายต่อพระแม่กราบนี้ ของมนุษย์เราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เป็นไรหรอก ของมันแล้วก็แล้วกันไปเถอะพระเจ้าเกล้ากระหม่อมจะก็มอบชีวิตนี้ก็พระแม่เจ้าสบายพระทัย แม่ก็เหมือนกันเลยนะ ดูแลภริยาก็ด้วย ก็ไอ้ม่อมแม่ก็จะเปิด เรากับม่อมมันชื่อว่าอย่างไรเชื่อครับแต่ใจก็โตเนี่ย แต่ว่าคนเรานี่ก็ แม่เลี้ยงนั้นไม่ใจไหวตัวทุกคนจ้ะที่ดีก็มีนะพี่แก้วนะเยอะแยะแม่เลี้ยงบางคนรักลูกเลี้ยงว่าลูกเองรักลูกเลี้ยงกว่าชีวิตอุทิศชีวิตให้กับลูกเลี้ยง ไม่เคยปรากฏ โอ้ยเคยปรากฏมันทำยากปรากฏมันโลละ60แล้วเอาไปทำเคยได้ยังไงเล่า เคยนะก็ใจเคยกุ้ง เลย เป็นบางช่องว่าไม่เคยปรากฏอ่ะ มึงอย่าไปแจ้ง มึงกินอะไรสิว่ามึงเคยมีที่ไหนมีแต่ฉันไอ้แก้วพูดน่ะมีไปเลยไม่แม่เลี้ยงไม่ที่ว่าจะรักลูกเลี้ยงเต้ากับชีวิตมึงจีไหนกูเล่กับกูแม่เลี้ยงเลย อ๋อต้องมึงเล่นไม้แม่เลี้ยงดีรักลูกเลี้ยงที่สุดในชีวิตเห็นนางสุวรรณมาลี นางสุวรรณมาลีน้อย ในเรื่องปลาป้อยมานี่นั่นแหละรักสิ้นสมุทรมึงเล่นไม้ต่างกันที่ไม่ได้กับปลาป้อยที่แม่โอ้ยสิ้นสมุทรเนาะสิ้นสมุทรนอนตักกับไว้ว่า นางสุวรรณมาลีไปไหนสิ้นสมุทรไปนั่นวันนั้นปอบปูเดลาตาแปร เอ้ยนางสุวรรณมาลีใกล้ว่าบอลอยู่สิ้นสมุทรใกล้ยอดอย่าหลวง ปลาไฟแลมไหนเดี๋ยวปลา มันก็เรียกว่ารักลูกเลี้ยง เล่นไม้ตอนอุตเรนมานั่นโอ้ยอุตเรนมันสู้เหนียวหลามไม่ได้หรอก อุดเหนียวหลามบอกเอาออกเลยปอกเลยนี่เหนียวมันติดอยู่ในเจียเหนียวหลาม ได้เหนียวดำด้วย3 บอก 20แล้ว ได้เหลืองแล้ว แต่แม่เลี้ยงส่วนใหญ่นั้นก็ ไม่ค่อยจริงใจนะพี่แก้วนะ ไอ้นั่นแน่นอนแล้วก็ใช่ นี่บรรดาแม่เลี้ยงต้องแม่เลี้ยงนี่ไอ้แม่เลี้ยงคนอื่นเราไม่พูด แต่แม่เลี้ยงที่วางแป้นก้าลูกเลี้ยงกันทุกชุดคือแม่เลี้ยงกู เอ้ยวางแป้นก้ากูวันหนึ่งเย่ที่บน ไอ้เรามันเด็กสั่งทุกตายกูรู้แน่จัดแม่เลี้ยงต้องการก้ากู รู้ยังไงล่ะจ๊ะพี่แก้ว คือวันนี้ว่าอย่างไรมึงเคยได้กินมาจากนุ่มโคใต้ลูกตัด เฮ้ยว่านุ่มโคนี่นุ่มโคนี่ทำใจลูกตัดแม่เลี้ยงกู ตาไหวกูกินเลยจุดลูกตัดได้ระเบิดในลุ่มโคไอ้กูตายเนี่ยโอ้ หน่วยเจ้าขอมือ อำโลอำว่าแม่ปอนเองเราแดกยากใช้ลูกตัดว่าในสามหน่วยนวลลูกตัดหลอมาข้างนอกว่านุ่มโคร้อยออกนวดจี ขอปากว่ำใช้กับไปในปากกันนี่เกี่ยวก็ไม่ได้กายก็ไม่ออกข้องหาความลุ่มโคอยู่ใจเดี๋ยวรู้ว่าแม่จุดนวดนุ่มโคเดี๋ยวก่อนปั๊บ ถือว่าจุดเริ่มต้องระเบิดในนู่นเหลือนุ่มโคนั่นแหละแต่ได้จุดไม้จุด กูแลแต่กลางมุกไปกินดุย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 เห็นไม่ใกล้ว่ากายไม่ออก คืนก็ไม่ได้การนี้ก้าวไปในนุ่มโคระเบิด ตึ้ง มึงไม่ตายตายเพื่อกูตื่นจ้ะออกควันน่ะเนอะ นาตู้อีตายหัวนั้นมันดอกกาวตู้นะใจไม่ปลอกกาวมันกาวนุ่มโคมันตู้นะแต่มือจุดมันนะเดี๋ยวกูไปโลกลูกตัดนั้นซะก่อนแล้วก่อนแล้ว นายแก้วนายทองได้อะไรมาคุยกันมากเรื่องมากราวความฝันก็เหมือนความจริง อ้าว สริยาลูกแม่จะอย่าร้องไห้สิลูก เด็ดแม่ขาหนูกลั้นน้ำตาไม่ได้เลย ลูกสงสารเสด็จแม่รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อลูกนะ สวรรค์จะคุ้มครองคนดี ถ้าจะไปแล้วล่ะนะ ลูกจะไปส่งเด็ดแม่นะคะแค่หน้าเมืองลูกเธออย่าติดตามแม่นะ ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะ แก้และทองกันลาแล้วนะ ก็ให้คุณปฏิรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์คุ้มครองหม่อมแม่ขอให้หม่อมแม่ได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าค่ะ ขอบใจมากเบียกไปแล้วนะโอ้ยขอให้มีความสุขแล้วเนอะ แหมก็มันมีความสุข โอ้ยก็แม่เจ้าไปแล้วคอยที่อยู่กับผู้ใดแล้วบอกว่า นี่มึงติดปืนมั้งไง กูคิดว่าเหตุการณ์นี้นี่น่าว่ามันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังตรงกับกู มึงคิดแลกว่าป้าตั้งเมืองนี่แหละต้อยจึงมากรอได้หม้อแม่แต่นี่ต้อยดูนั่นตากับตาโหนั่นก็ใกล้ชิดคำพูดตาโหนคำเดียวนี่มันเสียได้ทั้งประเทศ นั้นเลยเราต้องระวังมึงบอกไอเดียเข้าใจเดียวกันนะ นี่ถ้าว่าเรื่องนี้ต้อยดูนั่นตามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังคงยิ่งใช่ยากก็ไม่ปลอดภัยไปตรงว่าแม่มึงบอกไอเดียเข้าใจรู้เรื่องกัน ไอ้น้องเมียมานี่มา ถ้ามานี่ว่ายังไงแม่ผัวมานี่ เรื่องนี้มึงอย่าไปพูดให้ใครรู้คอยพอพูดไม่พูดอยู่แล้วตอนแรกค่อยรู้แล้วนี่แต่ค่อยเบาๆนะทีหลังหนังสือพิมพ์มาลงข่าวเอง อย่างไรเรื่องที่พุ่มพวงมันตายแล้วไม่จ่ายไปฮะ งอหรือยาแม่ไปลูกอะไร ตอนนั้นนานังใจตา ตอนนี้นาวเนตรเปล่าแสนอะไร ใจนักหนา ความอ่อนวอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองชีวิตของมารดาจะก็ตั้งตาริยา ตอนนั้นหรือคอยมารดาอยู่เวียงวัง ตอนนั้นน้องที่เวียงวัง แม่รักลูกลูกย่อมรู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม่งเหมือน ยามกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน แม่จากเรือนทิ้งลูกไปใจอาวรณ์ ครับพี่น้องครับการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ย่อมเกิดทุกข์ ความรักใดๆในโลกนี้จะเหนือไปกว่าความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูกไม่มีแล้ว และการจากไปครั้งนี้มันเป็นแผนการของคนชั่วร้ายเท่านั้นเอง อนิจจาพระแม่เจ้าสะอาดมณียังไม่รู้โชคชะตาต่อไปในชีวิต